วันลอยกระทงมาทำเบบี้ทรียักษ์กัน
พลอยก็จะใช้อาหารปลาในการทำกระทงวันนี้
แล้วใครมันมาเทอาหารปลาเต็มห้องเนี่ย
ขั้นตอนแรกเราก็มาทำส่วนหัวของเบบี้ทรีกันเลยอาหารปลาแปะน้ำแล้วก็ต่อให้สูงแบบนี้เลยนะคะทุกคน
ใช้ บอกเลยแค่ทำส่วนหัวก็ทำตั้งแต่เช้ายันเย็น
ตอนนี้เราก็ได้ส่วนหัวแล้วก็ไม่รู้ว่ามันเหมือนหรือเปล่ามาก็จะเป็นขั้นตอนในการปั้นหูบอกเลยหูทำโคตรง่ายทำทั้งวันก็คือได้แค่หัวกับหูค่ะทุกคนก็คือพลอยไม่ไหวแล้วง่วงแล้วเช้ามาพลอยก็มานั่งทำฐานกันแล้วค่ะทุกคนฐานนี้คือโคตรใหญ่ใหญ่กว่าหน้าพลอยก็ทำฐานสีรุ้งแบบนี้เลยก็คือทำหัวทำหูแล้วก็ทำฐานเสร็จแล้วค่ะทุกคนแล้วก็จะมานั่งปั้นโบกันต่อเลยแล้วก็จะใช้อาหารปลาสีม่วงในการทำโบขั้นตอนนี้ขอให้พี่บอยทำดีกว่าเพราะว่าพลอยทำไม่เป็นตอนนี้ก็คือเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วค่ะทุกคนเริ่มเหมือนเบบี้ทรีแล้วตอนสุดท้ายแล้วค่ะทุกคนก็คือเหลือเอาหน้ามาก็จะทำโดยการไปปริ้นรูปแล้วก็มาตัดหน้าที่เราเลือกมาวันนี้ก็คือเป็นตากลิ้งด้วยพอเราประกอบน้องเสร็จแล้วเราก็มาถึงวันแล้วค่ะทุกคนวัดที่พลอยมาบอกเลยคนโคตรเยอะก็มีเด็กน้อยวิ่งมาขอดู
ต่อ บอก ตอนนี้ พอแล้ว เราก็ทำ ตอนนี้ โบ เฮ้ย ขั้น เราติด แปะ พอ แล้ว แล้ว